เข้าไปงัดแงะที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ค่ะ
แล้วก็เอาข้าวของเครื่องใช้ของศูนย์พัฒนาไปไม่ใช่ของเด็กเล็กครับแต่ว่าเป็นของที่เขาใช้ในกระบวนการไม่ว่าจะเป็นทั้งคอมพิวเตอร์เองก็ดีรวมไปถึงโทรทัศน์ที่อยู่ในศูนย์เด็กเล็กซึ่งเป็นโทรทัศน์ห้าสิบห้านิ้วเขาไว้ใช้ในการเรียนการสอนด้วยนะครับ กล้องวงจรปิดในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเม้งตำบลโพนทองอำเภอเมืองชัยภูมิครับ จับภาพคนร้ายเป็นชายคนนี้ครับนี่ฮะเข้ามาแล้วนะครับยามค่ำคืนเลยครับรูปร่างนั้นท้วมสูงใหญ่ บุกเข้ามาห้าทุ่มครึ่งของวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมานี่เอง ก่อนที่จะลงมือรื้อค้นทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ภายในตู้ล็อกเกอร์แล้วจากนั้นก็ยังถอดยกเอาโทรทัศน์ห้าสิบห้านิ้วในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไปด้วยนะครับ ครูผู้สอนในศูนย์นี้ คุณครูพรเพชรประสานเนตรก็เล่าให้ฟังครับบอกว่าพอเข้ามาทำงานก็พบว่าประตูด้านหลังเนี่ย มีพังเสียหายนะครับ แล้วก็มีร่องรอยการงัดแงะที่เก๊ะตรงนี้แหละครับพอเข้าไปดูปุ๊บอ้าวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหายไปแล้ว นะครับแล้วก็เลยแจ้งโทรหาเพื่อนร่วมงานให้มาร่วมกันตรวจสอบทรัพย์สินที่อยู่ภายในศูนย์เด็กเล็กนี้แล้วพอตรวจสอบไปโอ้โหรู้ว่าข้าวของหายไปหลายชิ้นครับก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะครับ
แม่ก็เจอไอ้เศษนะเศษประตูอ่ะ
ครับ
อยู่ตรงนู้นแม่ก็เลยมองประตู
ครับ
มันงัดแล้วอ่ะก็เลยไม่กล้าจับอะไรก็เลยโทรหาน้องคนนี้แหละให้ให้บอกหัวหน้าศูนย์ให้
ครับ ก็ได้อะไรไปบ้าง
ได้โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง เอาสองเครื่อง
ครับ
Acer กับซัมซุงแล้วก็ทีวีพานาโซนิกห้าสิบห้านิ้ว
ครับประมาณมูลค่า
อันนี้หมื่นเจ็ดโน้ตบุ๊กสองเครื่องก็มันก็หลายปีแล้วเนาะแต่ถ้าราคาซื้อก็คงจะแพงประมาณสองเครื่องก็ประมาณหมื่นสอง
ครับ
คุณครูบอกมีโน้ตบุ๊กสองเครื่องประมาณ หมื่นสองพัน หลายปีแล้วไม่หรอกครับคุณครูครับแพงกว่านั้นนะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเอาละนี่คือของที่หายไปแล้วอยู่ในเก๊ะด้วยนะ โจรรู้ด้วยว่าในเก๊ะเนี่ยมีข้าวของไปเลยงัดแงะในเก๊ะ
อืม
แล้วก็เจอโน้ตบุ๊กนะครับตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุเรียบร้อยนะครับเมื่อวานนี้นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปเร่งตรวจสอบแล้วก็จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแต่เหตุการณ์ความสูญเสียมันเกิดขึ้นแล้วณตอนนี้นะครับ
ต้องตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เนี่ยเข้ามาด้านประตูด้านหลัง
อืม
เออถูกงัดแงะเรียบร้อยเลยพอมาถึงโอ้โหเปิดอ้าเลย
ค่ะ
นะครับ